สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีใส่เพลงลงในโพสต์ Facebook อันดับแรกก็เข้าไปที่ Facebook หลังจากนั้นแตะตรงนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือว่าการโพสต์ตามปกติของเรานั่นเองนะครับ เราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเลือกรูปภาพและวิดีโอที่เตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ แตะเข้าไป อ่าแล้วก็เลือกเลยครับรูปภาพ หลังจากนั้นแตะตรงไหนก็ได้ฮะในบริเวณรูปภาพของเรานะหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่านะครับก็จะมีตรงนี้ฮะ เลือกตรงนี้ฮะก็คือการเลือกเพลงนั่นเองนะครับ หรือให้คุณผู้ชมนะครับใช้นิ้วแตะตรงรูปภาพและปัดขึ้น ก็จะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับเพลงนะครับผมโอเคแตะเข้าไป ก็จะมีรายชื่อเพลงนะครับเราก็สามารถเลือกหาได้เลยนะครับนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดไม่พอใจหรือว่าไม่ถูกใจกับเพลงที่ทาง Facebook นำมาให้นะครับ ในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะค้นหาได้นะฮะแตะไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วพิมพ์ชื่อเพลงที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่าเอาเป็น แอบเหงา อ่านะครับพิมพ์เสร็จแล้วมันจะแป้นพิมพ์ลงก่อนนะครับ มันก็จะปรากฏนะครับในส่วนของเพลงแอบเหงาที่เรา พิมพ์ไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับแตะเข้าไป อ่าตรงนี้มันจะมีเสียงเพลงนะครับ แต่ผมปิดนะครับปิดเสียงเอาไว้นะครับ เนื่องจากเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอาละเรามาดูกันนะครับ ในส่วนนี้ เอาตรงนี้ก่อนนะฮะที่เป็นรูปดาวนะครับผมคุณผู้ชม ตรงนี้หมายถึงนะครับทางแอป Facebook จะทำการเลือกท่อนเพลงให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับนะจะมี นะฮะ มันจะมีอยู่สามท่อนด้วยกันนะครับนะฮะแล้วก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะเลือก ในส่วนท่อนนี้หรือว่า ท่อนนี้หรือว่าท่อนนี้ ก็แตะเข้าไปนะครับ หรือว่านะครับคุณผู้ชมสามารถใช้นิ้วแตะเลือกท่อนเพลงได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลื่อนได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค ต่อไปเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ตัวอักษรนะครับ หรือว่าเนื้อเพลงนั่นเองจะปรากฏตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับอัลบั้มต่างๆนะครับ หัวข้อหรือว่าอัลบั้มนั่นเองนะครับ ถ้าเราเลือกไปเนี่ยมันจะปรากฏให้เห็นตรงนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้โอเค เลือกในส่วนของเนื้อเพลงดีกว่านะครับ แตะตรงนี้เลยปุ๊บ มันก็จะเป็นเนื้อเพลงให้เราตรงนี้แล้ว ต่อไปเรามาดูตรงนี้ นี่ก็คือสีของเนื้อเพลงนะเราแตะไปเลย ปุ๊บ เราเลือกสีได้เลยนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นสี สีเขียวแล้วกันปุ๊บ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วโอเคปิดตรงนี้ปิดสีปุ๊บ โอเคนะครับ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมแตะตรงนี้เรียบร้อย ปุ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ในส่วนของเนื้อเพลงนะครับ ให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะนะครับ แล้วก็เลื่อนไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับใช้นิ้วแตะแล้วก็เลื่อนเอา นะครับ ก็จะประมาณนี้เอาวางไว้ตรงนี้โอเค ในกรณีที่คุณผู้ชมอยากจะใส่สติกเกอร์ก็สามารถใส่ได้นะครับตรงเนี้ย เราก็เลือกเข้าไป นะครับ แล้วก็เลื่อนหาสติ๊กเกอร์ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เอาเป็นรูปหัวใจแล้วกันปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วแตะและเลื่อนวางนะครับ ตรงไหนก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ ชอบในสิ่งที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่าเรียบร้อย ปึ๊บ อ่า นะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้าเกิด เอ๊ะ ยังคิดว่า ยังคิดว่า ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่ล่ะนะครับ เราก็เข้าไปที่แก้ไขได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค เข้าไปที่แก้ไข อ่า แล้วก็เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่ แล้วก็ ใช้นิ้วแตะตรงสติ๊กเกอร์นะครับ แตะค้างเอาไว้นะครับ แล้วลากมาด้านล่างจะมีถังขยะรออยู่เห็นไหมฮะ ถังขยะด้านล่าง แล้วก็ปุ๊บทิ้งถังขยะไปเลย แล้วเราก็เลือกอันใหม่นะครับ ปุ๊บไปที่สติ๊กเกอร์ อ่า เอาเป็น รูปแมว นี่ครับ แล้วก็แตะไปปุ๊บ อ่า แล้วใช้นิ้วแตะแล้วเลื่อน อ่า นะครับผม โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเค เราก็แตะคำว่าเรียบร้อยเลย ปุ๊บ อ่า เด้งมาตรงนี้แล้ว เราพอใจแล้ว เราไม่ ไม่มีการแก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ข้อความที่เราต้องการใส่นะครับ บอกความรู้สึกอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับผม อาจจะพิมพ์ว่า พิมพ์ว่าคิดถึง โอเค คิดถึง อ่า เรียบร้อยนะครับ แป้นพิมพ์ลงนะครับ ในส่วนอื่นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใส่ไปได้นะ อันนี้ความรู้สึกเนาะนะครับ ก็เลือกเอาแล้วแต่คุณผู้ชมนะ อันนี้ก็ location ในส่วนนี้ผมคงไม่ใส่ เอ่อ ขอไม่ใส่นะครับ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็โพสต์เลย ปึ๊บ นี่ครับ กำลังโพสต์อยู่นะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆแค่นี้เอง และนี่ก็คือวิธีใส่เพลงลงในโพสต์ Facebook นะครับผม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ